ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับพาทำพาตะลุยโจทย์ในข้อนี้นะคะ ก็คือข้อที่สามลูกมาคิดกันต่อเลย ข้อที่สาม ให้ความร้อนแก่น้ำกี่แคลอรี่นะคะ เพื่อทำให้น้ำมวลสองร้อยกรัม สองร้อย น้ำมวลนะคะ มวลสองร้อยกรัม เขียนไว้ก่อนก็ได้ มวลสองร้อยกรัม เขียนแผนภาพด้วยเลยนะคะ น้ำสองร้อยกรัม อุณหภูมิเท่าไหร่ไหม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะคะ จาก ยี่สิบ องศาเซลเซียส องศาเซลเซียสนะคะ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ให้กลายเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ก็กลายเป็นน้ำที่ หกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ทีนี้พิจารณาเลยค่ะว่าโจทย์ข้อนี้เราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล หรือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ทีนี้เราพิจารณาจากอะไรก็พิจารณาว่าโจทย์ข้อนี้มีการเปลี่ยนสถานะหรือมีการเปลี่ยนอุณหภูมิของสารนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าอ้าวจากน้ำกลายเป็นน้ำเหมือนเดิม อันนี้จาก ยี่สิบ องศาเซลเซียสกลายเป็น หกสิบ องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นก็สรุปได้เลยว่าข้อนี้เปลี่ยนอะไรคะข้อนี้ก็มีการเปลี่ยนอุณหภูมินั่นเองค่ะ จาก ยี่สิบ ไป หกสิบ นะคะ มีการเปลี่ยนอุณหภูมิ ทีนี้การเปลี่ยนอุณหภูมิเราก็จะใช้สูตรนี้เลย Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T เจ้า delta delta T ตัวนี้แหละก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะคะ ทีนี้มาเอาจากโจทย์มาดูซิว่าเขียนไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวงงอีกกำหนดให้โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ เพื่อเราจะเอาไปใช้ในสูตรของเรา โจทย์กำหนดมาให้ว่ามวลก็คือ สองร้อย กรัมใช่ไหมที่ครูเขียนไว้แล้วนะคะ มวลทีนี้ C ล่ะคะ อ้าวข้อนี้ดีมากเลย โจทย์กำหนดมาให้เราด้วยว่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่า หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส ทีนี้เราก็เขียนได้เลย เราไม่ต้องบางข้อนะคะ โจทย์ไม่กำหนดมาแต่เป็นสิ่งที่เราเรียนมาแล้ว เราก็จะได้เอามาใช้ได้ แต่ข้อนี้โจทย์กำหนดมาว่าค่า C คือเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสแบบนี้นะคะ ทีนี้เจ้าเดลต้า T ล่ะ เจ้าเดลต้า T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปของข้อนี้ก็คือเปลี่ยนจากเดลต้า T เท่ากับเปลี่ยนจาก ยี่สิบ เป็น หกสิบ เราตัวมากลบตัวน้อยได้เลย ยี่สิบ อ๋อ หกสิบ ลบ ยี่สิบ นะคะ เท่ากับ สี่สิบ หน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะคะ เอามาใช้ในสูตรได้เลยลูก สูตรของเรา สูตร ก็คือ Q เท่ากับ mc delta T นะคะ เจ้า M เรารู้อยู่แล้วว่าคือ สองร้อย คูณกับ C ก็คือ หนึ่ง นะคะ แล้วก็คูณกับ delta T ก็คืออะไร delta T ก็คือ สี่สิบ ที่เราคิดไว้แล้วนะคะ เอามาคูณได้เลยค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ เอา สองร้อย คูณ หนึ่ง ได้ สองร้อย สองร้อย คูณ สี่สิบ ได้เท่าไหร่คะ ถูกคิดถูกไหม เอา สองร้อย ค่ะ ทดก่อนนี้กระดาษโทส สองร้อย คูณกับ สี่สิบ ดึงศูนย์ลงมา สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ สี่ สอง แปด นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้เท่ากับ เท่าไหร่ แปดพัน ลูก หน่วยของความร้อนก็คือแคลอรี่นะคะ แค่นี้ได้แล้วยังคำตอบ ได้แล้ว แต่ว่าตอบทวนคำถามตอบให้โจทย์หน่อยเร็วตอบว่าอะไร จะต้องใช้ เออ จะต้องให้ความร้อนแก่น้ำ แปดพัน แคลอรี่ เพื่อทำให้น้ำมวล สองร้อย กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น จาก ยี่สิบ องศาเป็น หกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ได้นะคะค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ แค่นี้ สวัสดีค่ะ